สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันเสาร์ที่หกครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดกลับมาเจอกับเราอีกครั้งวันนี้ก่อขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลมาเจอกับผมป่าเล็กเอ็นสปอร์ตเหมือนเดิมก็เป็นไงครับกับค่ำคืนที่ผ่านมาขอกดหน่อย มันดังไม่ดีเท่าไหร่ก็ สองตัวที่ให้ไว้หน้าช่องก็เป็นทาง สเปนกับตุรกีเอ่อไม่ใช่ตุรกีสเปนกับโปรตุเกสก็เสมอกันในเวลาเก้าสิบนาทีทั้งคู่กับสเปนนี่ อ่าเราให้นอนรอมันเปิดเสมอใช่ไหมคู่นี้ก็เสมอตัวไปส่วนอีกคู่หนึ่งโปรตุเกสเอ่อเป็นทางฝรั่งเศสที่เปิดเลทต่อมาก็เราให้นอนรอที่โปรตุเกสแล้วก็ในเก้าสิบนาทีก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ก่อนที่ ฝรั่งเศสสามารถเอาชนะในช่วงยิงจุดโทษไปได้ ห้าสาม ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้ต่อไปสำหรับฝรั่งเศสแต่เราสดชื่นไปแล้วสำหรับใครที่อยู่โปรตุเกสแอดสดชื่นไปแล้วในเก้าสิบนาทีแรกส่วนอีกคู่หนึ่งก็สเปนสามารถบด เอาชนะเจ้าภาพอย่างเยอรมันไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษถึงสองได้สองต่อหนึ่งก็เสมอกันในเก้าสิบนาที หนึ่งหนึ่งครับแล้วก็เป็นมิเกลเมริโนที่สามารถยิง ประตูชัยให้สเปนในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็เมื่อคืนมีใบแดงด้วยจะหมดเวลาแล้วก็ ดานี่ดานิเอลคาบาคาวครับโดนใบแดงในนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบบวกหกก็ทดเวลาในนาทีสุดท้ายเลยทีเดียว <laughs> ทดเวลาของทดเวลาอีกนะฮะเมื่อคืนที่โดนใบแดงก็ยินดีกับกองเชียร์ของทั้งสองทีมด้วยที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วยินดีกับท่านที่ได้สดชื่นด้วยเราสดชื่นเรากลับฟื้นคืนชีพสดชื่นกันมาสองวันติดๆแล้วนะก็ ช่วงนี้ยูโรมาจะให้แค่สองตัวก่อนเพราะมันพูดยาวๆก็อย่าลืมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมไปเอาในช่องได้เลยครับเอ่อไปเอาในช่องไปเอาในบ้านได้เลยจิ้มลิงก์เข้าไปหน้าช่องเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะก็จะเข้าไปเอาตัวนี้ตัววีตัวติดดาวหรือแนวโครงการสวยๆไม่ว่าจะเป็นของตัวแอดเองหรือของกูรูชั้นนำอีกหลายท่านเลยที่คัดสรรกันไว้ให้ในทุกๆวันก็จิ้มลิงก์เข้าไปโดยเฉพาะสายบอลสด บอกแล้วว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเราให้เอ็นพขับ ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องบอลสดเปิดหัวใจจิ้มลิงก์เข้าไปเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าวันนี้เป็นศึกบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่รอบแปดทีมสุดท้ายก็คู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษจะเจอกับ ทีมจากแดนอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้อ่า line up สิบเอ็ดตัวจริงออกมาแปลกๆครับอังกฤษจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะจะยืนหลังสามอ่ะค่ำคืนนี้ใช้คายวอลเกอร์ใช้ตอนโซนแล้วก็อ่าเอสลีคอนซ่ายืนเป็นสามเซนเตอร์แล้วก็จะใช้เทรนอเล็กซานเดอร์อ่าเทน ขึ้นทางขวาแล้วก็ใช้คีแลนทิปเปียขึ้นวิงจะใช้เป็นวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายส่วน คู่กลางค่ำคืนนี้จะใช้ อ่า อ่าดีแคนไรท์กับคอปปี้เมนูแล้วก็ตัวรุกจะใช้คู่กันเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหม ใช้จูดเบลลิงแฮมกับฟิลโฟเดนเยืนตัวรุกคู่กันเลยครับตัดซาก้าออกไม่ต้องเล่นปีกเลยเพราะ ไม่ต้องเล่นมีตัวรุกทางฝั่งขวาใช้เทนอยู่แล้ว น่าใช้เทนวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วคืนนี้แล้วก็จะใช้แฮร์รี่เคนยืนมานะเปล่าก็อย่างที่บอกอ่ะเออถ้าเล่นอย่างนี้มันก็น่าจะลงตัวนะ ก็ในเมื่อมึงมีแบ็คขวาที่แม่งเปิดบอลโคตรแม่นอย่างเทรนอ่ะแต่มึงหุบก็ให้มันหุบเข้าไปอยู่ตรงกลางเพื่ออะไรวะแล้วก็มีแฮร์รี่เคนที่กองหน้าอันดับที่มึงเปิดเข้าไปมึงหวังชาร์จได้ตลอดหวังเก็บตกหวังมีอ่า เป็นประตูได้ตลอดอย่างเงี้ยแต่มึงไม่เล่นแผนทรงอย่างนี้เออก็แปลกสำหรับเซาเกตมันคิดเยอะเองครับ แล้วก็มีตัวรุกถึงสองตัวที่มันดีๆมันจะเอาตรงไหนก็ได้ครับอยาก ให้เนี่ย ก็อยากให้จูดที่เหมือนเรอัลมาดริดใช่ไหมอยากให้จูดมันเป็นตัวรุกก็จริงแต่มันไม่ได้อิสระไงเพราะเรอัลมาดริดมันไม่ได้มีหน้าเป้าเป็นอันนี้ไงมันก็ถึงยิงได้เยอะวิ่งสลับขึ้นสลับลงได้ถูกป่ะฮะ นี่ก็เอาอย่างเงี้ยมั่งดูดิมันจะยิงได้ไหมครับมือเครื่องสำหรับค่ำคืนนี้ถ้าเล่นแผนนี้นะก็ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ ก็มาในระบบค่ำคืนนี้มาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันครับแต่ของเขาเล่นสบายแล้วแหละแล้วก็ไม่มี ปัญหาผู้เล่นให้ปวดหัวอะไรมากมายสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมรบหมดดูจากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่สามารถเคลียร์ทีมชาติอิตาลีตกรอบไปได้ สองศูนย์ แบบหน้าตาเฉยเลย และเล่นตัวเองเล่นเหมือนทีมใหญ่ด้วยทีมเวิร์กไม่ว่าจะเป็นทีมเวิร์กไม่ว่าจะเป็นลูกคึดไม่ว่าจะเป็นพละกำลังทีมนี้มีทุกอย่างจริงๆสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ก็ ค่ำคืนนี้นำทัพมาโดยกรานิตชาก้าเหมือนเดิมครับที่ ปีนี้กลับมาเล่นดีครั้งเลยถือว่าเจ๋งเลย สาม สี่ สอง หนึ่งของเขาก็ ยานซอมเมอร์ครับผู้รักษาประตูกองหลังสามตัวก็จะเป็นฟาเบียนแซร์ครับมานูเอลอาคานยี่แล้วก็ริคาโดโรดริเกซสามตัวนี้ก็รู้แล้วว่านี่คือเป็นหัวใจหลักของทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะส่วน คู่กลางก็วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นซินวอลวิทเมอร์ครับส่วนคู่กลางเป็นเลเม่ฟอยเลอร์กับกานิชชาก้าส่วน ทางซ้ายเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของมิเชลเอสบิเซอร์ครับส่วนคู่ มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวรูเบนวากาสกับดาสเอนดอยแอดให้จับดาดูดาสเอนดอยมาพักหนึ่งแล้วนะบอกเคยบอกกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะแล้วก็หน้าเป้าเป็นบริสเอนโกโร อ่าค่ำคืนนี้คู่นี้วัดกันที่ความเฉียบคมของกองหน้าเลย ตรงๆและก็พละกำลังใครพลาดน้อยที่สุดค่ำคืนนี้คู่นี้จะเป็นฝ่ายอ่าน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยใน เก้าสิบนาทีได้แต่ถ้าไม่มีใครพลาดเลยถ้าเล่นลกลักลกลักอังกฤษอะลกลักลกลักแล้วสวิตเซอร์แลนด์ที่เกมบุกของเขาค่อนข้างที่ไว้ใจได้เลยมีโอกาสทำเขาทำได้นะฮะสำหรับสวิตเซอร์แลนด์คู่เนี้ยอังกฤษแบกมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะพูดตรงอังกฤษแบกมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็ยังไงก็เก้าสิบนาทีขอนอนรอนอนเชียร์อยู่ที่ทีมจากแดนอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์มาก่อนแล้วกันสำหรับตัวแรกคู่แรกน่าเชียร์ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับผม ส่วนคู่ที่สองครับเป็นศึกเอ่อ เป็นคู่ของเอ่อกังหันส้มฮอลแลนด์จะเจอกับ ไก่งวงตุรกีคู่นี้เตะตีสองคู่นี้ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรน่าห่วงครับสำหรับฮอลแลนด์ก็พร้อมรบหมดทุกตัว ก็ น่าจะมาในสูตรเดิมแล้วสำหรับฮอลแลนด์กับนัดที่ชนะโรมาเนียได้ถึง สามศูนย์ ในรอบหกทีมสุดท้ายนี่ดีมากก็น่าจะนำมาด้วยสามตัวรุกของเขาเลยฮะ อ่า ยอนเดมาเล่นอ่าซาฟี่ซิมงแล้วก็โคดี้กักโปที่ฟอร์มแรงซะเชียวนะรับหน้าสุดแล้วก็เมฟิสเดปายยืนมาหน้าเป้าเหมือนเดิมส่วน อ่าตุรกีก็ค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าเสียสองกองกลางตัวหลักไปฮะทั้งอัลคานคุกูแล้วก็อิสมายุเซกที่ติดโทษแบนไปแต่มีข่าวดีเล็กๆครับก็ กองกลาง playmaker กัปตันทีมครับจะได้ playmaker กัปตันทีมของเขากลับมาอย่างฮาคานซาฮานูรูกลับมาประจำการได้ในนัดนี้พ้นโทษแบนกลับมาก็ค่ำคืนนี้คู่กลางของตุรกีก็ได้ใช้ฮานคายฮอยครับกับโฮคายยุสกุตครู ยืนเป็นคู่กลางกันไปก่อนส่วนสามตัวรุกก็เคยันยิสริสครับแล้วก็ฮาคานซาฮานูรูแล้วก็ทางซ้ายเป็นบาริสอัฟเมอร์อ่ายิสมานส่วนหน้าเป้าวันนี้น่าใช้อาร์เดตูแล ดันขึ้นไปแล้วเพราะต้องรอสวนต้องใช้ความเร็วของตูแลแล้วค่ำคืนนี้ก็ค่ำคืนนี้ เป็นทางอ่าฮอลแลนด์แบกมากลมๆเลยหนึ่งลูกเลยทีเดียวเชียวก็ไม่คิดอะไรเยอะลูกหนึ่งเก้าสิบนาทีมีโอกาสเฉือนชนะไม่ได้สำหรับทัพฮอลแลนด์แต่ไม่น่าจะเกินกว่านี้และและที่สำคัญอาจจะมีเสมอมีต่อเวลามียืดเยื้อได้สำหรับคู่นี้เพราะ ตุรกีเป็นบอลที่ตื้อนะตื้อเอาเหมือนกันนะตื้อเอา <laughs> เป็นทีมที่ตื้อเอาเหมือนกันนะ ไม่ ไม่ได้ยินเสียงนกหวีดกูก็วิ่งไม่เลิกกูสู้ไม่เลิกเหมือนกันนะฮะสำหรับตุรกีก็ ค่ำคืนนี้ขออยู่กับทีมที่มันใจดีใจสู้สำหรับทัพไก่งวงตุรกีก่อนเลยวันตัวที่สองไปเชียร์ที่ตุรกีรับรอง ได้เรื่องครับสรุปสองตัวค่ำคืนนี้ก็สวิตเซอร์แลนด์กับตุรกีรับรอง มีกำไรอย่างแน่นอนและอย่าลืมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมไปจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเข้าฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะเน้นย้ำครับว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นด้วย โดยเฉพาะใครมันสายมันสดจิ้มเข้าไปเอาได้เลยเรามีกูรู ที่คอยสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้คำปรึกษาอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ปล่อยให้ท่านได้เหงาหงอยเดียวดายอย่างแน่นอนครับแล้วก็ วันนี้ไปแล้วเหมือนกันพรุ่งนี้ เราจะตื่นมายิ้มรับทรัพย์พร้อมๆกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ